สักทีเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เออ เข้าเรื่องได้แล้วเนี่ยเร็วๆก็
พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
กี่โมงเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ได้ว่างนะ
พรุ่งนี้พี่ต้องไปไหนครับ
พรุ่งนี้ต้องไปรับรางวัลนี่
ขอบคุณครับรางวัลอะไรเหรอครับพี่
รางวัล ไอ้อะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
ดาวไม่ขลา
เออ ดาวอะไรนะในขลา
เอางี้เราก็ไปเจอกันนะสิพี่
เอาไปได้เลย
ใช่ครับ
เออ
ครับอย่าลอยอย่ารอน้อยกว่าผมแล้วกัน
เอา ยอมให้คนนึง
เออพี่ผมมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่หน่อยพี่มาจากในเมืองใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
พอดีว่าผมเนี่ยมาใช้หนี้แทนแม่
ใช้หนี้แทนแม่
ใช่ครับ
ให้คนในเมืองเหรอ
ให้คนในเมือง
เป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่
สามพันบาท
สามพัน โอ้เท่าที่โดนโกงไปเลยไหมนะ
แต่ทีเนี้ยผมรู้จักแต่ชื่อผมไม่เคยเห็นหน้าตาเลยแม่เขาก็ใช้ผมมา
อ๋อรู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้า
เห็นว่าพี่มาจากในเมืองเนี่ยพี่ต้องรู้จักคนในเมืองเยอะแน่ๆเอาจริงเหรอ
ก็พอ พอจะคว้างฝางอยู่ ใช่เหรอ
งั้นดีเลยพี่ช่วยผมหน่อย
เขาชื่ออะไร
เขาชื่อว่า เอ่อ อ่ะ แม่ทัพมนตรา
ชื่อแม่ทัพมนตรา
ใช่แล้วครับพี่
ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของนี่
ไม่เคยเห็นเลย
เจ้านี่ชื่อแม่ทัพมนตรา
ใช่ครับ
สามพันนะ
สามพันบาท
รูปเลิกไม่เคยเห็นเลยไง
ไม่มีพี่จะไปเอารูปที่ไหนมาดูนะไม่เคยเห็นเลย จริงๆ
เลื่อนเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กไม่เคยผ่านตาเลยใช่ไหม
อะไร อะไรเฟซเฟซอะไรผมรู้จักที่ไหนแล้วผมคนบ้านนอก
แล้วเราแป๊บ
ไม่รู้จักนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเล่า หนูก็ไม่เดินล่วงไปหรอกนะพี่ พี่บอกเฮ้ย ขอโทษขอโทษมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ไอ้นี่มันโง่ หมายมาใช้หนี้ให้คนในเมืองสามพันรู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา หายแล้วจะมาใช้หนี้ให้แม่ทัพมนตราซะด้วย นี่พูดกันแต่เราเรานะ รอบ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 แม่คงแม่ค้าอะไรต่ออะไรด้วย ถ้า ถ้าเกิดฉันบอกฉันเป็นแม่ทัพมนตราแล้วแกเอ้ย สามพันเห็นเห็นเลย ปล่อยไปได้ไงเล่า เดี๋ยววินมอไซค์รู้เอาไปดินทางกันไปหาเลย ดวงฉันมันจะได้ใส่สร้อยเลย ไอ้ไก่บ้านนอก จะตีให้หงอนพับเลย
เดินเสลดนะเนี่ย พี่เป็นอะไรครับเนี่ยดูเปลี่ยนไปนะเนี่ย
ไอ้ไก่บ้านนอก
เนี่ยผมเหรอ
มาจากบ้านนอกใช่ไหม
โอ้โหระวังพี่ระวังระวัง
ยศมันใหญ่นะไอ้ไก่บ้านนอก
พี่ยืนแปลกๆนะเนี่ยอีกสักขั้นหนึ่งไหมล่ะ ได้ไหมขออีกขั้นหนึ่ง ระวังนะพี่ ผมห่วงกลัวจะฉีกยังไงน่ะ กล้ามเนื้อขาระวังระวัง ให้ผมถอด
จะไปไหนให้มาช่วยให้มาช่วย
เออพี่ก็บอกผมดีๆสิ้
โอ
ไม่ยืนดีๆพี่ พี่ดูแปลกไปนะเนี่ยพี่รู้จักไหมครับแม่ทัพมนตรา
ถ้าเออเกิดเองไม่บอก
เออ
ถ้าเออก็เลิกไป เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย เอ็งอย่ามางี้ข้านอนมาเยอะ
ตอนเยอะยังพูดผิด
ถ้าเกิดเอ็งไม่บอกข้าก็ลืมไปซะแล้วว่ามีคนติดเงินข้าอยู่สามพัน
หมายถึงหมายถึงยังไงครับพี่พูดแปลก
ไม่เดี๋ยวจะแนะนำตัวให้รู้จักไปเลยดีกว่า
ๆอ่ะ
ไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
พี่นี่แหละแม่ทัพมนตา เอาตังมา
แม่ทัพมนตรา
Yes sir มึงตาย
เอา
นี่
เอ้
แม่ทัพมนตรากูจะฆ่ามึง
อย่าอย่าอย่า
แม่ทัพมนตราอยู่นี่นะกูจะฆ่ามึงแม่ทัพมนตรา
เอาเฮ้ เอาแล้วครับตอนนี้
มึงตาย
ไม่รู้ที่ไปที่มาของเงินจำนวนสามพัน อยากได้ แลกกับความตายไอ้เต่าพยายามหนี
มึงตาย
สันติก็พยายามวิ่งตาม ไอ้หนู ไม่บอกไม่บอกเฮ้ย
แม่ทัพมนตรา มึงตายกูจะฆ่ามึง
ไอ้ก๊อฟ
เฮ้ย
หัวเราะโคตรปลอมเลย เฮ้โง่ชิบหายเลยใครอะเดี๋ยวนี้เสือกวิ่งเลยไปนู่น
เอาเฮ้
โง่ ฮะ คิดว่ากูโง่มึง
ใจเย็นเดี๋ยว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  ใจเย็น
ไอ้โก้
โอ้ขาดทุน กู บอกให้แม่แกแก แม่เอาไปแม่กุ้งมาแล้ว
อยากได้คืนเอาชีวิตกูมาแลกเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย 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 อย่าไปยุ่งกับรางวัลกู ไอ้มันของมันไป ไป ไป ไม่ทำกูตอนนี้มึงอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไปพระมันตา
กูไม่ใช่มนตา
มึงตายมึงปล่อยกู
ไม่ใช่ กูไม่ใช่มนตา
มึงไม่พระมันตา
กูไม่ใช่มนตา
เฮ้ยไอ้ไม่พระมันตา
กูไม่ใช่มนตา
แล้วมึงใคร
มนเต่า
มึงใคร
มนตา
เอาไหนๆมึงบอกกูมึงคือแม่ทัพมนตรา
กูก็นึกว่าลาบลอยอะสิ ไหนที่ไหนได้กลายเป็นลาบเลือด
ก็มึงบอกกูเองนี่หว่ามึงคือแม่ทัพมนตรา
แล้วมันยังไง โอ้โห ได้ยินชื่อแม่ทัพมนตาไม่ได้เออเอาตังค์กูไปห้าร้อย
จำแม่นซะด้วยนะ
ได้ยินชื่อแม่ทัพมนตาไม่ได้ฟ้ามีฟ้าไม้เลยฟันมันยังกันลองเล่าฟังนะสิ
มันก็ต้องมีเรื่องนี่
มันเรื่องอะไรหรอ
ถ้าไม่มีเรื่องกูจะได้ฟันมึงมาแบบนี้เหรอวะ กูจะเล่าให้มึงฟังก็ได้
โอ้
แต่มึงอย่าไปบอกใครก็แล้วกัน
นี่นะเขาผูกผ้าไว้
กูถามหน่อยช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่งั้นมึงแทงกูตายไปแล้ว
กูจะเล่าให้ฟัง มึงตั้งใจฟังด้วย กูเนี่ยมีชื่อสันติ มีพี่สาวชื่อวีราตรี
อ่ะงั้นมึงก็ลูกยายต่อม
เฮ้ย นี่มึงรู้จักชื่อแม่กูด้วยเหรอวะ อ่ะดีๆอ่ะดีๆอันนี้มึงพูดได้ยังไงฮะพูดชื่อแม่กูได้ไงล่ะ
กูเดาเอาอ่ะ
เดาเอาเหรอวะ
เห็นว่ามันต่อต่อเหมือนกัน แต่ถูกไหมล่ะ
ถูก เดาแม่นซะด้วย พี่ราตรีได้เสียกับแม่ทัพมนตราอยู่กินด้วยกันจนตั้งท้อง ไอ้แม่ทัพมนตรามาบอกกับพี่สาวกู ว่ามันจะกลับมารับพี่สาวกูเข้าไปอยู่ในเมืองกับมัน แต่สุดท้าย มันก็หลอกพี่สาวกูปล่อยให้พี่กูรอ เราจะท้องโตขึ้นทุกวันทุกวัน
ไอ้แม่ทัพมนตาก็ยังไม่กลับมาหรอกพี่มึงก็รอแล้วรอเราจนครบกำหนดเก้าเดือนพี่สาวมึงคลอดลูกออกมาแล้วแม่ทัพมนตาก็ยังไม่กลับมาคนนู้นก็ด่าคนนี้ก็ด่า
มึงเล่าได้ไงฮะ นี่มึงรู้เรื่องเลยเหรออะ แล้วมึงรู้เรื่องพี่สาวกูได้ไง
กูเดาเอาอ่ะ
เดาอีกแล้วเหรอวะ
เคยเห็นลิเกมาเล่นกันอย่างเงี้ย แล้วถูกไหมล่ะ
ถูก มึงจะดูคณะไหนเล่น
เชิญมึงเล่าต่อได้เลย
เป็นพี่เป้าไว้จะแล้วไง
เชิญเดี๋ยวเปาจะนั่งรออยู่ตรงนี้
ได้เดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟัง
มึงไม่ได้ถูก
พี่สาวกูก็รอรอจนคลอดลูกออกมาชาวบ้านตีฉินนินทาว่าพี่สาวกูเสียหาย จนพี่ราตรีน้อยเนื้อต่ำใจอับอายขายหน้าชาวบ้าน เลยตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้ และสุดท้ายพี่ราตรี หนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย แต่พอหลังจากที่ราตรีฆ่าตัวตาย แม่ทัพมนตรามันกลับมาที่บ้านพอดี พอมันรู้ว่าพี่กูตายมันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง แต่แม่กูไม่ยอม มันเลยบอกกับพี่สาวบอกกับแม่กูว่ามันจะส่งเสียกับลูกของมันเดือนละสามพันบาทแม่กูก็ตอบตกลงมันไป แต่พอลับหลังมันลงบันได ไอ้แม่ทัพมนตรา มันก็ส่งให้คนมารับเด็ก เฮ้ยเป็นไรวะ
ลื่น
แล้วมันลื่นได้ไง
ไม่รู้มันไม่มีเหตุผลหรอกถ้าจะลื่นอ่ะ
ในความที่เป็นห่วงหลาน แม่กูเลยรีบวิ่งตามคนและเด็กไปเลยแม่ตองก็วิ่งไล่ไอ้คนนั้นก็วิ่งหนีแม่ตองก็วิ่งไล่ไอ้คนนั้นก็วิ่งหนี
โอ้แต่แม่มึงนี่แก่แล้วนะ
แก่แล้วดิ
แหมวิ่งเสด็จเลย
มึงเคยเห็นแม่กูวิ่งเหรอ อะไรมึงพูดไปได้ไงว่าแม่กูวิ่งไว ฮะ มึงพูดไปได้ไง
กูเดาเอา กูเดาเอา
มึงเล่าเหรอ
กูเดาเอาเองอะ ก็กล่าวว่าคนรักหลานเป็นห่วงหลานก็ต้องวิ่งกระใจขาดเราวะ แต่ถูกไหมล่ะ
ถูก
อุ้ย หายตีผิดลูกก็เซ่
สุดท้ายแม่กูเนี่ย ถูกเพื่อนของมัน ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่โชคดีก่อนที่แม่จะสิ้นใจกูมาเจอแม่กลางทางพอดี แม่เลยมีโอกาสเล่าเรื่องทั้งหมดให้กูได้รู้ และสั่งเสียกับกูไว้ด้วย ว่ากูแก้แค้นกับแม่แก้แค้นกับพี่ราตรีให้ได้และตามหาหลานให้เจอให้ได้ ศพที่หนึ่ง คือศพที่แม่ทัพมนตรา ศพที่สองศพไอ้คนรักเด็ก มึงเป็นอะไรอีกวะเนี่ย
มันลื่นนะสิ
ลื่นบ่อยนะมึงอะ
ดอกยางเหมือนจะหมด
แต่เปลี่ยนซะไป
หมดแล้วยังเรื่องเล่ามึงอ่ะ
หมดแล้ว
กูไป
เฮ้ย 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 มึงมาไปไหน
กูจะกูจะไปตามทาง
มึงจะไปไหนไม่รู้มึง เข้าใจไหม
มึงไป
มึงคนเดียวที่รู้เรื่องของกู
มึงปล่อยกูไป
มึงไปไหนไม่ได้
มึงปล่อย
จนกว่ากูจะได้ฆ่าแม่ทัพมนตรา
มึงปล่อยกูไป
แล้วกูถึงจะปล่อยมึงไปไม่ได้ไหม
กูขอร้องมึงปล่อยกู
กูไม่ปล่อยมึงไปหรอก
พอได้รางวัลเล่นเรื่องใหญ่นะ แต่มึงจะเอาสาขานักแสดงด้วยไง
อีกตั้งห้าคืน หายไปตั้งเยอะ เข้าใจไหม
โอเค
อยู่กับกูจนกว่ากูจะได้ฆ่าแม่ทัพมนตรา
จ้ะ
แล้วกูถึงจะปล่อยมึงไป
โอ้โห
ไป แต่โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ศพที่หนึ่งแม่ทัพมนตรา ศพที่สองเขาเรื่องเด็ก ตายแน่ เป็นอะไรอีกเนี่ย ก็เดินมาดีๆดิ